คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนพฤศจิกายน 2566 ของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะคะมาดูกันว่าชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนในเดือนพฤศจิกายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะเริ่มต้นใบแรกเลยชาวมีนนะพฤศจิกายนดูเหมือนว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องจัดการแก้ไขเยอะอยู่เหมือนกันนะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะแต่ต้องบอกเลยว่าจริงๆคุณแก้ไขได้แต่ว่าอย่าเครียดจนเกินไปนะดูมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะจากความเครียดหรือว่าการโหมงานหนักหรือว่าการคิดมากอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีนะคะต่อมาในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไรการเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกเลยคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะมีความรู้ความสามารถศักยภาพสูงสามารถหาเงินหาทองได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไรเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างดูจากพลังงานอาจจะห่างๆกันหน่อยหลักๆคุณอาจจะอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ก็ดีแล้วนะคะอยู่กับตัวเองแล้วก็ดูมีความสุขดีนะคะดูมีโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองได้ มีสติสมาธิและก็ปัญญาในการใช้ชีวิตเนาะ ต่อมาค่ะเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงความมั่นคงของคุณดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่ามีโอกาสนะคุณอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ยานพาหนะใหม่หรือมีอะไรใหม่ๆอยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ความสามารถของคุณมันมีได้นะคะรวมไปถึงในเรื่องของบ้านทรัพย์สินที่ดินอะไรต่างๆที่คุณมีอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยคุณสามารถสร้างความมั่นคงได้นะคือต้องบอกเลยว่าจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาให้คุณได้สร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเนี่ยแทบจะ ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะมีคนคอยพยุงมีคนคอยช่วยเหลือมีโชคดีมีโชคลาภอยู่ในตัวนะต่อมาค่ะเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักนะลูกหลานหรือบริวารหรือลูกน้องหรือคนรักต้องบอกว่าดูจากพลังงานเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มองเป็นคุณที่พึ่งมองคุณเป็นที่พึ่งเนาะคุณอาจจะต้องช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายให้กับลูกหลานบริวารลูกน้องหรือแม้กระทั่งคนรักอยู่เหมือนกันนะ อาจจะแต่ว่าต้องบอกว่าคุณก็ไหวอะไหวแล้วก็ไหวมากด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นที่พึ่งหลักๆในเรื่องของการเงินให้กับครอบครัวเป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคนะปัญหาอุปสรรคมีไหมดูจากพลังงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแบบปุบปับฉับพลันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าให้เตรียมความพร้อมนะหรือว่าเตรียมในเรื่องของ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันตลอดเวลาคือมีแผน A แผน B ให้กับชีวิตในทุกๆเรื่องนั่นเองนะคะต่อมาค่ะเรื่องของ ความรักเจาะลึกกันหน่อยถ้าโสดอยู่ดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจอยู่หรือเปล่าส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนดูจากพลังงานก็อาจจะยังต้องดูกันต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเลือกได้แล้วก็มีสิทธิ์เลือกนะคะเพราะนั้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกไหมหรือว่าอย่างไรนะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้นะคะอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกันเยอะเติมความหวานให้กันหน่อยก็ดีนะต่อมาค่ะเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ <laughs> จะมีคนมายืมเงินยืมตังค์นะดูเหมือนกับว่าจะมีคนมาขอยืมเงินยืมตังค์นะแล้วก็ต้องบอกว่าหลักๆคุณอาจจะพึ่งตัวเองได้มากกว่าที่จะไปพึ่งพาอาศัยใครคือไม่ต้องไปหวังพึ่งใครนะพึ่งตัวเองแล้วสะดวกสบายใจแล้วก็มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ามากกว่าหวังพึ่งคนอื่นนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของ ความสำเร็จกันบ้างเป็นอย่างไรโอ้โหต้องบอกเลยความสำเร็จนะดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จจากความเชื่อมั่นความมุ่งมั่นของคุณแต่อย่าหักโหมมากเกินไปนะบางครั้งบางทีอาจจะทำให้คุณเครียดเกินไปคือมันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วเพียงแต่ว่าใจเย็นๆบ้างก็ได้นะเพราะว่าดูจากพลังงานบางครั้งบางทีคุณอาจจะเครียดหรือส่งผลให้เกิดความเครียดกับชีวิตคุณเวลาที่คุณตั้งใจอยากจะ สร้างความสำเร็จให้ตัวเองมากจนเกินไปเนาะทีนี้ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างการงานดูเหมือนจะเป็นการงานที่ได้ติดต่อสื่อสารเจรจากับผู้คนหมู่มาก หรือว่าอาจจะเป็นออนไลน์ก็ดีหรือต่างประเทศก็ดี ซึ่งมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเติบโตมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะยินดีด้วยเลยนะต่อมาค่ะมีโชคมีลาภไหมชาวมีนนะโอ้โห โชคลาภต้องบอกเลยมีนะโชคลาภเนี่ยมาจากคุณงามความดีของคุณมาจากเสน่ห์ของคุณนะคุณจะมีโชคมีลาภมีคนมารักมาชื่น